คือหนูว่าไปเจอลูกสาวมา
อ้าวหนูมีลูกเหรอเอก
ไม่ใช่ลูกสาวคือแบบเหมือนหนูนี่แหละเป็นลูกสาวคือเขาปรึกษาหนู
เอาเป็นแบบเรา
ใช่แต่ว่าเขาว่าคับข้องหมองใจว่าเขาไม่กล้าเปิดตัวที่บ้าน
ทำไมอ่ะ
เพราะอยากจะไปทำศัลยกรรมแต่ไม่กล้าบอกพ่อบอกแม่อยากจะขอตังค์ไปทำก็เลยจะมาปรึกษาว่าควรจะทำยังไงดีหนูก็เลยว่าอ่ะโอเคเดี๋ยวอาสาให้ไหมล่ะอย่างเงี้ย
เออ บ้านอยู่แถวไหน
บ้านน้องลูกสาวเนี่ยอยู่แถวหมู่บ้านร่มเกล้าจากพี่จ๋า
เฮ้ยร่มเกล้าแถวนั้นก็เขาเป็นนักแสดงเป็นนักแสดงเหรอ
คือใช่เขาบอกว่า ตอนนี้คือไม่กล้าบอกพ่อเขาว่า ว่าน้องน่ะจริงๆแล้วเนี่ยว่าเป็นนะอยากจะขอเงินไปทำบุญนะอย่างเงี้ยแล้วก็อยากไปทำหน้ากับหนู หนูก็เลยอาสาอย่างงี้เอางี้ไหมล่ะเดี๋ยวพี่มาเล่าให้เพื่อนๆในวงวันนี้ฟังก่อนแล้วเดี๋ยวพี่อาสาไปบอกพ่อเขาให้ไหม
อายุประมาณเท่าไหร่
น้องก็น่าจะประมาณ10 กว่าๆโตเป็นเริ่มโตเป็นสาวแล้วล่ะ
อ๋อเหรอ ที่ออกอาการให้เห็นเลย
คือก็นะหนูว่าก็เริ่มโตแล้วอะเริ่มโตน่าจะแบบ
ชัดเจนแล้วกล้าพูดแล้วแหละ
กล้าพูดกล้าทำแล้วแหละแต่ว่า
คือเวลาพูดอะคุณพ่อขาคุณพ่อทำไมอะทำไมแบบคือลอยหน้าลอยตาไหม
ใช่ ใช่แต่เขายังไม่กล้าบอกนะ ใช่
โอ้ย
หนูเลยว่าจะอาสาพี่ว่าดีมั้ย
ดีดิ
โอเคงั้นบอกเขาเลยเนาะ
บอกเขาเถอะ
โอเคพี่นุ้ย
Stop
ถามจัง stop อยู่ stop อยู่ stop นั่งนิ่งๆนะ นี่ก็ฟังตลอดแก่แล้วก็ไม่เคยห้ามเด็ก
ไม่เกี่ยวนะ
นี่แหละครับมันก็จะเกิดปัญหากันถ้าพูดอะไรผิดหูผิดอะไรกันไป นะครับนี่คือข้อที่4
ดีใจนะที่เราได้มารู้กันว่าลูกของเขานะเป็นอย่างว่า
ยังไม่ไปเรื่องอื่นอีกเหรอ จ่าแบงหน่อยอยากเมาด้วยเดี๋ยวก่อน
อยากเมาด้วย
จับจำสักที นานแล้วคนเรียกร้องมาเยอะ ไปว่าไป
ดีใจนะ
ดีใจสิ
ที่วันนี้ ได้อยู่กันครบทีม full team เลยดีกว่านะทุกคนในที่นี้คือเพื่อนแล้วก็เป็นพี่น้องกันทั้งนั้นนะฮะบอกให้นะกูเนี่ยรักหมดทุกคนทุกคนที่นี่เป็นพี่น้องกันหมด แป๊บนึงเลยแล้วกัน มึงเป็นใครเนี่ย
พิธีกร
พิธีกร มึงก็ไปยืนแพร่มตรงนั้นดิ มาทำไมเนี่ย
อะไรอ่ะ
นี่มันคือกลุ่มเพื่อนกันมองหน้ามองตา
ไม่ให้ระวัง
พิธีกรตรงนู้นไป ตรงนู้น
stop
ไม่เป็นไรกด reverse ได้ กด reverse ได้ไหม reverse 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 โอเค reverse reverse เริ่ม
ไม่ใช่กู